สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จินอีกแล้วนั่นเองวันนี้พี่ก็มีกิจกรรมที่แบบว่าเข้ามาล่าสุดนะผมซึ่ง กิจกรรมนี้เกี่ยวกับ ไม่ใช่กิจกรรมจันทราสีเลือดนะอันนี้จะเป็น
Okay.
กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมสายที่แบบว่าคนที่แบบชอบแมวเนี่ย ก็ต้องไม่พลาดนะผมกิจกรรมนี้ซึ่งกิจกรรมนี้จะมาแบบ2ชุดด้วยกันมีทั้งชายและหญิงแต่ว่าวันนี้พี่จะมาสุ่มชุดผู้ชายกันนะครับผมซึ่งหน้าตาน้องจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะผมแต่ก่อนไปดูก็ช่วยกันกดไลค์กด
Okay.
sub กดติดตามกดละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเอง โอเคผมไป ถ้าเสียงพี่แปลกไปก็ต้องขออภัยณที่นี้ไว้ด้วยนะครับผม มา ไปดูกิจกรรมกันเลยดีกว่านะผมกิจกรรมก็จะอยู่ อันนี้นั่นเองซึ่งกิจกรรมมีชื่อว่าชุดแมวทมิฬชายนั่นเองนะผมหน้าตาก็ประมาณนี้ หลักๆเลยมีอยู่3อย่างชุด skin ปืน ice wall นั่นเองซึ่งวันนี้มาดูกันว่า พี่จะได้อะไรบ้างในวันนี้ <laughs> ก็กิจกรรมเข้ามาตั้งแต่วันที่8ไปจนถึงวันที่17มกราคมเลยทีเดียวนะผมมีเวลายาวนาน2อาทิตย์กว่านะ เข้ามาปุ๊บหน้าตาตู้ก็ประมาณนี้นะผมมีทั้งหมด3ชิ้นด้วยกันเสื้อ skin ปืน แล้วก็ skin ice wall นั่นเอง
Okay.
มาดู ทางด้านของชุดของน้องนะผมมาว่ามีกี่ชิ้นมีทั้งหมด6ชิ้นด้วยกันนะผมมา ชิ้นแรกจะเป็นเสื้อนั่นเองถ้าน้องสังเกตดูเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์แบบแมวปะ เป็นน้องแมวดำนั่นเองหน้าตาก็ โหดหน่อยนะ <laughs> ดูดิมันเป็นชุดแมวดำนั่นเองทมิฬอ่ะคำว่าทมิฬมันต้องสีดำหน้าตาเสื้อก็ประมาณนี้หน่อยนี่มีเอฟเฟกต์น้องแมวให้ด้วย ส่วนชิ้นต่อไปจะเป็นกางเกงของกางเกงก็จะเป็นประมาณนี้นะผมเป็นกางเกงออกกางเกงวอร์มปะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะผมมาชิ้นต่อไปก็จะเป็น skin รองเท้านั่นเอง skin รองเท้าก็หน้าตาประมาณนี้นะผมไม่มีอะไรมาก ต่อไปจะเป็นหน้ากากนะผมหน้ากากของน้องก็ประมาณนี้ จะมีแบบ ปิดตาข้างนึง แล้วก็ ผ้าปิดปากมีหนามด้วย <laughs> ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน <laughs> มาผมชิ้นต่อไปก็จะเป็นทรงผมนั่นเองทรงผมของน้องก็ประมาณนี้เฮ้ยทรงผมมันเท่ว่ะ จริง ทรงผมมันคล้ายแบบ FiveM อ่ะ <laughs> ก็เท่นะมีสองสีสีดำกับ สีขาว ไปครับผมชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นทรงหน้านั่นเองหรือว่าหน้านะผมจะเป็นแบบ ตาสีดำดำแดงเชโดอย่างตึง โดยรวมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับชุด แมวทมิฬนั่นเองโอเคก็มาชิ้นต่อไปก็จะเป็น
Okay.
skin ปืนซองชาร์จนั่นเอง ค่าสถานะของปืนก็จะเป็นเจาะเกราะบวก1ระยะบวก1ลบความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองซึ่ง ถ้าน้องไม่จับปืนอ่ะมันจะไม่ส่งผลอะไรเลยเว้ย มันจะส่งผลเฉพาะตอนที่แบบว่าน้องจับขึ้นมานั่นเองถ้าแบบตอนวิ่งปกติอ่ะ ต่อไปก็จะเป็น skin ice wall นั่นเองหน้าตาก็ประมาณนี้ซึ่ง เท่นะพี่ยังชอบเลยดูความหนาของ ice wall นะผม ดูดิ แต่ก็ไม่ต้องมีเอฟเฟกต์อะไรนะ คือแบบ มีแมวอ่ะ แมวคือแมวแบบ จุดตรงกลางอ่ะ ก็คือดีแล้วอ่ะเออหรือว่าเป็นเพราะว่าความชอบส่วนตัวนั่นเอง <laughs> มาแล้วผมกฎกติกาในการสุ่มครั้งแรกก็จะเป็น 9 19 49 99 199 299 399 และ 499 นั่นเอง ทั้งหมดก็น่าจะ 1,572 เพชร ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวพี่ค่อยขึ้นราคาไว้ให้นะผมว่าใช้กี่บาทและกี่เพชรนั่นเองโอเคมาเลือก2สิ่งที่น้องไม่ต้องการนะผมตามสเต็ปพี่จะเลือก2สิ่งนี้ แต่วันนี้ เปลี่ยนดีกว่านะ เอาเป็น skin ปืนแล้วกันเอ้ย กดไปครับผมมา ครั้งแรก จัดไปครับผม9เพชร เฮ้ย skin ได้พอ ได้เช่ามาโห เมื่อกี้แบบ ถ้า9เพชรออกไอวอลเลยอะแบบ บอกคำเดียวว่าจบเลยนะกิจกรรมเนี้ยเอ้ยมาไล่เกลือนก่อนนะผมมือ โอ้โหนึกว่าได้วอลแล้วเมื่อกี้อุตส่าห์ดีใจ มาไล่ไปครับผมจนกว่าจะเจอเสื้อ ไม่เสื้อก็ skin ปืน ถึงจะสุ่ม หน้ามันไม่เอาอะ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อ่ะ skin ปืนมาวะมา เอาผมไปลุยกันต่อนะผมครั้งต่อไปก็จะเป็น19 19ครั้งนี้ skin โอ้โห จัดไป เดี๋ยวเพิ่งยอมนะผมครั้งต่อไปก็เป็น49นั่นเอง49จัดไปครับผมรอบนี้ มันต้องออกแล้ววะ ฮึบ ออกจริงอะแบบออกไปเลย <laughs> มาผมครั้งนี้99เพชรไม่ได้คือ พอนะ เออมันต้องมาดิวะ ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับ skin ice wall แมวทมิฬนั่นเองซึ่ง skin นี้พี่ใช้แน่นอนนะผมซึ่ง มันต้องไม่ต้องแบบ เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เยอะมากหรอกสำหรับพี่คือพี่ดูความหนาของ ice wall <laughs> คนอื่นเขาชอบแบบ เอฟเฟกต์เวอร์วังอ่ะของพี่ไม่ต้องนะของพี่ดูที่ความหนาของ ice wall เลย <laughs> มันไม่เกี่ยวเชี่ยอะไร
I should have finished those deep fried chicken wings last night.
เลย ก็ไปหาจัดหาสุ่มมันได้นะผมสำหรับตู้ที่มีชื่อว่าชุดแมวดำทมิฬนั่นเองก็ มีเวลาไปจนถึงวันที่17มกราคม ถ้าสุ่มอีกก็จะเป็น199ต่อไปก็299 399 499เอ้ย ก็ถือว่า คุ้มนะสำหรับกิจกรรมนี้ได้ skin ice wall มาก็ ไม่ขาดทุนเลย <laughs> ถ้าได้ skin แบบ2ชาร์จนี่คือแบบอันนี้คือท้อนะแต่ได้ skin ice wall มาคือดีนะ แปลกคนไอ้เหี้ย คือแบบ skin ปืนนะไม่เอาเอา skin ice wall อย่างเดียว แล้วก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ตู้เทพหนวดเข้มก็ฝากด้วยแล้วกันนะผมมี
Okay.
เวลาอีก 6 วันนะผม ให้น้องๆเข้าไปจัดสุ่มกันได้สำหรับใครที่แบบว่าอยากมีเสื้อเท่ๆมาใส่แทนสักทองนั่นเอง ก็ฝากด้วยแล้วกันทั้ง 2 ตู้ทั้งชุดแมวแล้วก็ชุดพี่หนวด และตู้นี้ก็จะเป็นชุดแมวผู้หญิงนั่นเองนะผมก็หน้าตาก็ประมาณนี้ ส่วนตัวพี่พี่ว่าน่าจะไม่สุ่มนะผมเพราะว่าพี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นตัวผู้หญิงอะเล่นแต่ตัวผู้ชายนะ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะผมที่ไม่ได้สุ่มให้ดูนั่นเองโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับกิจกรรมในวันนี้นั่นเองแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมเข้ามาดูกัน I say goodbye สวัสดีครับไปเลยเยี่ยว เอ้ยคุ้ม